การทำนาเนี่ยให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ข้าวที่เยอะขึ้น แต่ต้องได้ตังค์ที่เหลือในกระเป๋ามากขึ้น การจัดการเนี่ยคือใส่ปุ๋ยสองหน แต่ไม่ต้องมาพร่ำเพรื่อเพราะปุ๋ยเราดีปุ๋ยเรามีคุณภาพผลผลิตมากขึ้น การเก็บเกี่ยวได้มากขึ้น ผลกำไรเขาสูงขึ้นเขาว่ามีเหลือแล้วก็หนี้สินก็เบาบาง
ซอยล์เมตพบเกษตรกร ตอน แชร์เคล็ดลับการใส่ปุ๋ยให้ได้ประสิทธิภาพ ประหยัดต้นทุนได้ผลผลิตมีคุณภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ฮีโร่ซอยล์เมตจะพาไปชมวิถีการทำนายุคใหม่ที่ลดต้นทุนในการทำนาได้จริง และยังได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ของคุณยุพารัตน์ ครองสุขศิริชัย นักธุรกิจสาวคนเก่งผู้เปลี่ยนชีวิตเกษตรกรด้วยเคล็ดลับในการใส่ปุ๋ยอย่างถูกวิธี ประหยัดค่าใช้จ่ายผลผลิตเพิ่มขึ้น เก็บเกี่ยวได้มากขึ้น จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ชื่อดวงนะคะลามาจากร้านดวงใจการเกษตรนะคะ เป็นร้านขายเคมีเกษตรค่ะ ที่ช่วยดูแลเกษตรในการทำนาทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นยันจบ ชาวนาโดยส่วนมาก80%ทำนากันแบบผิดวิธีหมดเลย มันก็เลยอยากจะเข้ามาส่งเสริมปรับเปลี่ยน ให้เขาว่าถ้ามันทำลองถูกวิธีดูซิ ก็เลยลองเข้ามาจับทางดูตรงนี้ แต่แรกๆเข้ามาเขาก็ไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่ ก็เลยบอกเขาว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน ลองปรับดูพอปรับไปรุ่นแรกเนี่ยมันให้ผลเกินคาด ทุกอย่างมันดูเปลี่ยนไปหมด จากที่ไม่เคยได้ได้ จากที่ไม่เคยดีได้ดี ดังนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเปิดใจเชื่อเรา การทำนาเนี่ยให้ได้ผลผลิตที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ข้าวที่เยอะขึ้น แต่ต้องได้ตังค์ที่เหลือในกระเป๋ามากขึ้น
วิธีการลดต้นทุนและการใส่ปุ๋ยเคมีให้ได้ประสิทธิภาพ
ตามท้องตลาดเนี่ยมีเบอร์ปุ๋ยเยอะแยะมากมาย ปุ๋ยที่เกษตรกรใช้ที่รู้จักกันเนี่ยก็จะมี 4600 16 20 0 30 00 15 15 แล้วก็ 21 00 เราก็จะมีการให้ชาวนาเนี่ยใช้ปุ๋ยให้ได้ครบ 3 ส่วน NPK นะคะตั้งแต่ระยะเล็ก จะเป็นยังไงก็ได้คือให้เริ่มระยะเล็กๆไป NPK นะคะรากต้นใบรากต้นรวงเป็นหลักใช่ไหมคะตัว N ตัว K แรกๆเนี่ยก็เน้นระยะแตกกอเร่งราก P กับ K ตัวฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ที่จะเร่งช่วง สร้างรวงอ่อน สร้างเม็ดสร้างอะไรตั้งแต่ในลำต้นเขาตัว K เนี่ยเราก็จะเริ่มให้ตอนที่เขาเริ่มตั้งท้องแต่งตัวนะคะ คือการจัดการหว่านปุ๋ยที่เนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่ 2 ระยะหว่านปุ๋ย 3 ระยะแล้วแต่จะส่งเสริมให้เขาใช้แค่ 2 ระยะ ระยะแตกกอส่วนมากเนี่ยจะแนะนำจะเป็นปุ๋ยสูตรผสมนะคะ ที่ร้านจะให้เอา 30 ผสมกับ 16 20 0 30 00 ผสม 16 20 0 หรือบางที่ก็จะให้ใช้ 16 20 0 ผสมกับ 46 00 ก็เป็นได้ค่ะ แต่จะไม่แนะนำให้ใช้ 46 00 ล้วนๆ ถ้าเป็นข้าวเบาอายุ 90 วันขึ้นไปถึง100 วันเกี่ยวเนี่ยค่ะ พวกกข49กข41 อะไรเงี้ยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะให้ใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเป็นนาหว่านเนี่ยเราจะให้ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ 20 วันเลยที่เนี่ยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นนาดำเนี่ยเราก็จะให้ใส่ปุ๋ยเนี่ยพอปักดำไปได้ไม่เกิน 10 วัน เราก็จะให้หว่านปุ๋ยเหมือนกันเช่นกันค่ะ ระยะตั้งท้องแล้วเนี่ยถ้าเอาง่ายๆเลยเนี่ยค่ะเกษตรกรจัดการง่ายๆก็คือ 15 15 15 สูตรเสมอ ค่ะ แต่ถ้าเกิดลดต้นทุนลงมาหน่อยเนี่ยก็ขอเป็น 16 88 คือก็จะ save cost แล้วก็อาจจะเอา 16 88 เนี่ยผสมกับ 30 00 ได้ทั้ง 2 รุ่นเราให้ตั้งแต่เล็ก แล้วก็ให้ตอนที่ตั้งท้องด้วย มันก็ต้องมีตั้งแต่ 45 55ถึง65 ถ้าเป็นข้าวเบาอายุ 90 วันขึ้นไป 100 วันเกี่ยวเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกพวกกขเนี่ยเราจะให้ใส่ปุ๋ยตั้งแต่ 45 วันเลย รับท้องไปเลย ส่วนข้าวหนักอย่างเช่น 85 79 ที่มี 120 วันเกี่ยวเนี่ยค่ะ ก็จะให้ใส่ปุ๋ยในระยะที่ 55 65 วัน ตัวเลขตรงนี้ไม่ได้ตายตัว ต้องดูลักษณะต้นข้าวเป็นหลัก ถ้าข้าวเขาสมบูรณ์ดีเนี่ยเราก็สามารถไปใส่ในระยะที่ 75 วันได้ การจัดการนี่คือใส่ปุ๋ย2หน แต่ไม่ต้องมาพร่ำเพรื่อเพราะปุ๋ยเราดี ปุ๋ยเรามีคุณภาพ ผลผลิตมากขึ้นการเก็บเกี่ยวได้มากขึ้น ผลกำไรเขาสูงขึ้น เขาว่ามีเหลือแล้วก็หนี้สินก็เบาบาง คาดหวังที่คุกคีกับป้าป้าอาอยู่ทุกวันนี้ค่ะ อยากให้เขามีวิถีที่ดีขึ้น อยากให้มีเงินเหลือให้มีแบบพ่อเหลืองลูกหลานได้เรียนสูงๆร้านดวงใจการเกษตรนะคะ แล้วก็ดวงใจรถเกี่ยวมีสาขาอยู่ที่อุทัยธานี1สาขานะคะ แล้วก็สาขากกพระค่ะ ไม่คิดสตางค์นะคะ โทรมาปรึกษาเรื่องปัญหาข้าวอะไรได้เลยค่ะได้ที่เบอร์ 081 ค่ะ 198 3854 ค่ะ
เสียงจากเกษตรกรนาข้าว ตัวจริงเสียงจริงที่ใช้ซอยเมด
เขาเข้าใจผิดมาตลอดพูดง่ายๆทำนากันมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้หลักการเลยตั้งแต่เจ๊ดวงก็มาเข้ามาดูแลเนี่ยแล้วก็มาแนะนำก็ผลผลิตมันก็ได้ดีกว่าเก่าเงินก็เหลือพอจะได้ไปใช้หนี้ใช้สินหนี้เก่าหนี้แก่
ต้นมันไม่โตรวงนิดๆเป็นฝอยอย่างนั้นเปลี่ยน 16 88 แล้วก็ 30 00 ผสมกันก็ไร่ละเกียนกว่า20 ไร่มันได้ไป 23 เกียน
พอใช้ปุ๋ยซอยล์เมตต้นข้าวแข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่ดีก็โตเร็วด้วยเสมอกันดีต้านทานโรคดีได้เท่าตัวเลยกำไรได้เกือบครึ่งเลยที่เหลือ2 ปีเนี่ยหมดหนี้แล้วก็ไม่มีหนี้มีสิน
คุณยุพารัตน์ส่งเสริมให้เกษตรกรลูกไร่ปลูกข้าวด้วยการใส่ปุ๋ยซอยล์เมตอย่างมีประสิทธิภาพ ถูกสูตร ถูกอัตรา ถูกเวลา ถูกวิธี ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี แต่ยังได้ธาตุอาหาร NPK ครบถ้วน ข้าวออกรวงเต็ม เมล็ดข้าวเต่ง น้ำหนักดี เทคนิคดีๆ แบบนี้ยังมีให้ดูกันต่อ ขอให้ติดตามกันให้ดี รับประกันว่าทำได้จริง ทำได้ไว โดนใจทุกตอน
ปุ๋ยซอยล์เมตเป๊ะทุกถุง แรงทุกเม็ด เย้